ไอซ์ ปรีชญาเกิดอุบัติเหตุกลางกองถ่ายกระดูกหัก เข้าเฝือกพักยาวๆทำเอาแฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้เมื่อล่าสุดนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อย่างไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวและสตอรี่ด้วยภาพของตนเอง นอนเดี้ยงบนเตียง ที่ขาขวามีดามเฝือกตรงเท้า พร้อมผ้าพันมาถึงเกือบหัวเข่าพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าเท้าหักเข้าเฝือกตามระเบียบพัก และภาพนั่งรถเข็นพร้อมข้อความว่ากระดูกเท้าหักนะคะ งานนี้แฟนคลับพร้อมกันส่งกำลังใจให้สาวไอซ์กันอย่างล้นหลาม หายไวๆนะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นกำลังใจ ขอให้หายไวๆนะคะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโอ๊ยเจ็บแทนเลย หายไวๆนะงู คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหายไวๆนะไอซ์หายไวๆนะคุณปรือ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ